เราจะมาประกาศผลรางวัลเพลงประกอบละครยอดนิยมขวัญใจมหาชน ซึ่งมีผู้เข้าชิงดังนี้ค่ะ
ประเภทเพลงและดนตรี สาขาเพลงประกอบละครยอดนิยมขวัญใจมหาชน มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ มีไหมใครสักคน เมย่านนทวัน เพลงประกอบละคร ไฟล้างไฟ ช่อง 3 HD คนไม่สำคัญ กันนภัทรเพลงประกอบละครบัลลังก์เมฆช่องวัน31ขอเพียงมีใจก็พอ เวียร์ ศุกลวัฒน์เพลงประกอบละครมรสุมสวาทช่อง 7 HD กำไรมาก เจนนิเฟอร์คิม เพลงประกอบละครกำไรมาก ช่อง 3 HD ทุกอณูหัวใจ เจมส์จิรายุ เพลงประกอบละคร ปฏิวรัตดา ช่อง 3 HD
เอาละค่ะ และสำหรับเพลงประกอบละครยอดนิยมขวัญใจมหาชน ได้แก่ ตื่นเต้นนะคะ เป็นละครที่ดิฉันก็ติดตามอยู่ ไม่เคยขาดเลยค่ะ เพลงประกอบละครบัลลังก์เมฆจากช่องวันค่ะ
คือต้องบอกว่าให้พูดไปคนก็ไม่ได้ยินเพราะว่าเสียงกรี๊ดของชั้นสองแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นบุญนักหนาถ้ามีแฟนคลับขนาดนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
และแฟนคลับเราไม่ได้เปิดให้เข้ามาทุกคนนะคะ เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยจะได้มาจากการที่ส่งโหวตมากที่สุด
ใช่
500 ท่านแรกทั้งสองช่องทาง
เพราะเราสองคนเนี่ยก็ชื่นชอบพี่กันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
แฟนคลับ ค่ะ พี่ก้องเรียกพี่กันว่าพี่
พี่กันร้องเพลงอะไรเราก็ชอบเล่นละครเวทีเราก็ชอบ
ค่ะเรียกว่าพี่เลยเหรอคะ
เราเป็นรุ่นน้องเขาเชิญพี่กันเลยครับยินดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณกันนภัทรอีกรอบค่ะแฟนคลับมาเยอะมากๆจริงๆเลยค่ะ
แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่าในสายตาเธอ ไม่ว่างเปล่านะครับได้รางวัลแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับก็ ขอบคุณมายาชาแนลนะครับที่ให้รางวัลนี้กับผม แล้วก็คุณบริษัท Exact และ Stereo ขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติคุณผู้เรียบเรียงเพลงนี้นะครับพี่โอเล่แล้วก็คุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ช่วยโหวตผมในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ เย้
ยินดีด้วยนะครับพี่การ
ขอบคุณนะคะพี่กันค่ะ
ต้องขอบคุณผู้ประกาศรางวัลด้วยนะครับ นั่นก็คือน้องชะเอมนะครับอริสรา
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ น้องแยมทองอ้อ
น้องแยม สริญญานะครับมิสมอเตอร์โชว์ครับ
ใช่ค่ะ